และวันนี้ก็มาถึงวันที่เราจะต้องประกาศผู้โชคดีนะคะ จากกิจกรรม Honor 70 นะคะ ที่มีผู้ชมนะคะ เข้ามาร่วมสนุกให้ความสนใจเรียกว่าล้นหลามกันเลยทีเดียวนะคะ กว่า 2,700 คอมเมนต์เลย ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคอมเมนต์ที่เยอะขนาดนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการอ่านเนี่ยเยอะมากๆเลย จริงๆเราเห็นมาตั้งแต่ 1,000 1,500 แล้วโอ้เยอะจังนะคะ จนล่าสุดเนี่ยไป 2,700 คอมเมนต์เรียกได้ว่าคนให้ความสนใจเยอะมากๆนะคะ และทำให้เราได้รู้ด้วยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเคยใช้มือถือ Honor กันมาเยอะมากๆ โดยเฉพาะ Honor Play นะคะ นี่เป็นหนึ่งรุ่นที่เราเนี่ยเห็นในคอมเมนต์เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เรามาประกาศผู้โชคดีกันนะคะ จะมีทั้งหมด1ท่าน แต่ว่าเราถูกใจอีก 2 คอมเมนต์เป็นพิเศษนะคะ ซึ่งถือว่าดูๆแล้วเนี่ยเขาจะรู้จักประวัตินดุจอย่างแท้จริงเลย เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ ดังนั้นเราจะมีรางวัลชมเชยให้อีก 2 ท่านค่ะ แล้วก็อีก 1 ท่านจะได้รับเป็น Honor 70 เครื่องนี้ไป จะเป็นใครถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
เอาล่ะคุณผู้ชมนะคะ Honor 70 ที่อยู่ในมือของเรานะคะ รอบนี้เนี่ยก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเราต้องบอกกันว่าเราแอบดีใจมากๆที่ทุกคนเนี่ยให้ความเชื่อมั่นกับรีวิวที่ได้ 10 เต็ม 10 จาก Step Geek ไปนะคะ ซึ่ง Honor 70 เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะคะ แล้วก็เนี่ยหน้าตาของเครื่องเขาก็ดูดีมากนี่ดูในกล้องแบบโอ้มันสวยอะไรขนาดนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมมันมีความระยิบระยับนะวิววับสวยงามนะคะ บางเฉียบแล้วก็ยังได้ใช้ซอฟต์แวร์เสถียรเสถียรดีๆอีกด้วยนะคะ และผู้โชคดีนะคะก็คือคุณคนนี้เลยตรึงนดุจอ่านชื่อไม่ออกจริงนะคะนดุจไป search มาแล้วเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ว่าไป search หาความหมายก็ไม่เจอเหมือนกันนะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะจากประโยคที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อยากจะให้คนนี้นะคะก็คือเขาอยากให้คุณพ่อเขาแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยได้รู้ว่า Android เนี่ยจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่มีราคาหน่อยเนี่ยก็สามารถต่อสู้กับเจ้าอื่นได้เหมือนกันนะจ๊ะสบายๆเลย อันนี้ถูกใจมากเพราะเราเป็นช่อง Android ใช่ไหมนดุจเองนี่คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะเป็นคนที่แบบใช้ Android แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากๆเพราะเรารู้สึกว่า Android เนี่ยมันมีความอิสระนะคะมีความหลากหลายมากๆนั้นขอแสดงความยินดีกับคุณคนนี้ด้วยนะคะอ่านชื่อไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยว ID นี้นะคะทำการติดต่อนดุจมาได้เลยนะคะในเพจนดุจนะคะขึ้นให้เขาหน่อยเพจนดุจนะคะส่วนตัวเลยแล้วเดี๋ยวนดุจจะมีการส่งพวกบัตรประชาให้เขาส่งบัตรประชาชนนะคะสำเนานะต่างๆมานะคะยืนยันถ่ายรูปยืนยันตัวตนมากมายนะคะแล้วก็รับไปเลยนะคะ Honor 70นั่นเองดีใจด้วยนะคะ ส่วนรางวัลชมเชยนะคะอีก2ท่านเนี่ยก็จะส่งเป็นของพรีเมียมจาก Step Geek ไปนะคะก็จะมีทั้งหมอนมีทั้งแบบ พวกแล้วแต่นะเดี๋ยวทางทีมงานจะคัดให้ก็จะมีพวกสมุดกระติกน้ำอะไรแนวๆนี้นะคะที่เป็นของ Step Geek ทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะนี่คือหมอนของนดุจนั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะแจกใน TikTok เป็นหลักแต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเราชอบเป็นพิเศษเลยโดยเฉพาะคุณคนนี้นะคะคุณ My Pan Today คุณนี้นะคะคุณ My Pan Today เนี่ยมีการ คอมเมนต์ตามที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นตรงนี้เลยนะฮะก่อนจะอ่านข้อความอันแสนยาวต่างๆนานานะฮะคุณผู้ชมเนี่ยนั่ง stop อ่านได้เลยแต่ว่าที่เราชอบมากๆคือเขาติดตามเรามานานจริงๆนะคะและเขารู้ด้วยว่าเราเนี่ยแบบประวัติเป็นยังไงนะคะเคยเรียนอะไรยังไงแบบไหนแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าถ้าคนไม่ได้ติดตามเราลึกขนาดนั้นจริงๆเนี่ยก็จะไม่มีทางทราบเลยเพราะปกติแล้วเนี่ย StepGeek หรือว่านดุจเองจะแทบไม่ขายเรื่องส่วนตัวเลยนะคะคือจะไม่บอกเลยว่ามีพ่อกี่คนมีแม่กี่คนเรามีพ่อกี่คนนะ คนเดียว <laughs> มีแม่คนเดียวแต่หมายถึงว่ามีพี่น้องไหมเรียนจบที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยปกติเราจะไม่ค่อยได้บอกนะคะแต่ว่าอันเนี้ยการที่เขารู้เนี่ยแสดงว่านดุจว่าเขาต้องแอบติดตามไลฟ์นดุจบ้างแหละนะก็เดี๋ยวจะมีแจกไปนะคะทั้งหมด3อันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเลือกให้1อันนะคะ1ลายก็จะมีลาย อันนี้นะคะจะมีลายฝันดีนะคะมีลายมาเล่นกันเถอะ <laughs> มาเล่นกันเถอะที่ฟังแล้วดูน่ากลัวมากนะแล้วก็มีลาย summer นะคะที่เป็นลาย limited edition ด้วยยังไงเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าได้อันไหนไปนั่นเองค่ะเราไปกันเร็วๆกับคนที่3นะคะคนนี้เขามีแฮชแท็กตอนท้ายด้วยว่า พี่ดุดมาอ่านด้วยครับโอ้โหเท่มากก็คือแล้วเราก็ไปคอมเมนต์ตอบเขาด้วยว่า พี่อ่านจบนะแล้วเราชอบมากคือเหมือนเขาพยายามจะพูดอะไรที่แบบเหมือนกับเป็นความรู้สึกของเขามากๆเลยนะคะคุณนี้เลยนะติ้งตองคุณราชภูมินั่นเองนะคะขออนุญาตเซ็นเซอร์นามสกุลไว้แล้วกันเนาะคุณราชภูมิเนี่ยเขาก็บอกว่าทำไมถึงอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนด้วยที่เคยใช้ Honor มาก่อนนั่นก็คือตัวของ Honor Play นั่นเองนะคะสำหรับ Honor Play เนี่ยถูกพูดถึงเยอะที่สุดในคอมเมนต์จริงๆนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วเราก็ชอบตรงที่ว่า ประโยคที่เขาบอกว่าเวลาเขาเห็นเราไลฟ์แล้วเขาเห็นว่าเราเครียดอะไรเงี้ยเรามักจะพูดว่าเหมือนกับว่า หลายคนแบบ เหมือนเราต้องอยู่คนเดียวนะครับคือเราชอบบ่นในไลฟ์มาตลอดแบบช่วงหลายปีที่ผ่านมากๆเลยว่าเหมือนแบบเราต้องอยู่คนเดียวมาตลอดต้องแก้ปัญหาคนเดียวเหนื่อยวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าแสดงว่าพี่คนน้องคนเนี้ยหรือว่าพี่รุ่นพี่น่าจะเป็นน้องมากกว่านะฮะดู ไลฟ์ของเราเราพยายามบอกว่าจริงๆแล้วมีคนที่เข้าใจแล้วก็เขาแค่ส่งเสียงมาไม่ถึงเราเท่านั้นเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจดีๆด้วยนะคะก็ทำให้เรามีพลังในการทำงานในปี 2023 ขึ้นอีกเยอะมากๆเลยนะคะอ่ะและทั้งหมดนะคะทั้ง3ท่านก็คือผู้โชคดีนั่นเองนะคะที่เขียนมาบอกเลยว่า 2,700 คอมเมนต์นะดุอ่านผ่านตากันแบบหมดเลยจริงๆคือมันเยอะมากจริงๆนะคะก็ตั้งใจมากๆเลยนะคะที่จะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนนะคะรอบหน้านะคะ Step Geek เนี่ยจะจับมือร่วมกับแบรนด์อะไรหรือว่าเราอาจจะ สนับสนุนเองก็ได้นะคะเพื่อให้ทุกคนนั้นได้นะคะมีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้อีกนะคะวันนี้ต้องขอบคุณ Honor ประเทศไทยด้วยนะคะที่สนับสนุนเครื่องเจ๋งๆเท่ๆแบบนี้เนี่ยมาให้กับแฟนๆของ Step Geek นะคะเรียกได้ว่ายอดวิวเนี่ย 200,000 แล้วมั้งท่านดุจดูไม่ผิดนะเป็นแสนนะคะเยอะมากแล้วก็คอมเมนต์มหาศาลถล่มทลายมากๆนะคะก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีอีกหนึ่งครั้งนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะเทปหน้าชุดเดิมนะ